EP ที่ 4 ค่ะ อรชรและแก๊ง bionicz กับเมือง whatcity นะคะ วันนี้ผู้ชายแก๊งนี้นะคะ สีเขียวสะท้อนแสงจะพาเราไปทำงานดำนะคะ เขาบอกว่าเราควรไปกับเขา เพราะถ้าเราไปกันเองเราจะโดนจับ แต่ว่าเขาจะพาไปดูก่อนนะคะ ว่างานดำจุดเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาพูดว่างานเนี้ยมันชื่อว่างานอะไรจกอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้จกแคปมั้ง หรือว่าจกอะไรไม่แน่ใจนะคะ ในระหว่างการเดินทางเขาก็จะแนะนำนะคะ ว่างานดำมันมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ แล้วตำรวจจะจับยังไงนะคะ เบื้องต้นเขาก็จะแนะนำเราเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าไอ้ที่เขาพาไปมันคืออะไรเนาะเพราะเราก็ไม่เคยทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานดำงานแรกเลยนะคะ ที่มีคนประชากรในเมือง whatcity พาเราไปทำโอเค ตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะ เขาบอกให้เราอะเดินเข้าไปจกตรงนี้เลยที่คนกำลังจกกันอยู่นะคะ หลังจากที่เราจกเราจะได้ยานะคะ เป็นสีสีและก็ค่อยนำยาเอามาขายให้กับเขาเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกยาคือยาอะไรแบบไหน ทีแรกเราก็คิดอยู่นะว่าเขาหลอกเรามาจกแล้วเขาจะหนีเราหรือเปล่าวะ หรือว่ามันจะมีคนแทงกันไหมหรือยังไงเนาะในระหว่างที่เราจกไปนะคะ ก็คือหลอดนานมากก็ลุ้นอยู่ว่าตำรวจจะจับไหมแต่ก็ รอบนี้ถือว่าโชคดีนะคะ ว่ามันไม่มีตำรวจ แต่ถ้าตำรวจมาจริง ๆตำรวจก็จะจับใครล่ะ มันเยอะแยะไปหมดเลยคนทำเต็มไปหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราจกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้เหมือนเป็นยาเม็ดสีสีมาเนาะของเพื่อนเราได้สีแดงเหมือนของเราจะได้สีฟ้านะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปทำอะไรเนาะอ่ะหลังจากนั้นเราก็ขึ้นรถไปกับเขาค่ะ เพราะว่าเขาบอกให้รีบขึ้นเดี๋ยวตำรวจมา แต่ท้ายที่สุดตำรวจก็ไม่มาครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่รอดและโชคดีเนาะ เขาก็เลยพาเรากลับมาที่เดิม เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่ามันต้องรอลูปใช่ไหมตามนาทีอะไรประมาณนี้เนาะพอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ได้ถามเขาว่ายาเนี้ยเอาไปทำอะไรอะไรแบบไหนเนาะเขาก็บอกว่าถ้าเรายังไม่ใช้ก็ขายให้เขาก่อนเลย ซึ่งเราก็ขายให้เขาไปเม็ดสีฟ้าน่าจะเขาให้มาประมาณ1,000อะไรเงี้ยกับสีแดงเม็ดละพันกับเพื่อนเนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะคะ กับการทำงานดำครั้งแรกในประเทศ whatcity นะคะ ต้องขอบคุณแก๊งสีเขียวสะท้อนแสงนี้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไร เดี๋ยวเจอกัน EP 5 นะ